หนีไปไหนแล้ว เต็มตูดดิสิมึง สองตัวไปสิครับ เอ้า อะไรวะ เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม PointBlank นะครับผมวันนี้เราอยู่กับโหมดเด้งดึงกันนะครับผมชื่อโหมดจริงๆผมไม่รู้นะว่าชื่ออะไรภาษาอังกฤษเนาะผมอ่านไม่ออกแต่โหมดเนี้ยเป็นโหมดที่เราจะอยู่คล้ายๆเหมือนสภาวะของอวกาศนะครับผม คือโดดสูงแล้วก็ในด่านเนี้ยจะมีไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าเราสามารถเก็บกล่องซึ่งกล่องเนี่ยจะให้สถานะเราอยู่2อย่างก็คือ จะให้ของเราทั้งหมด4อย่าง2อย่างแรกเนี่ยคือ Barrett กับ RPG อย่างที่3กับ4เนี่ยก็คือสถานะเพิ่มเลือดกับสถานะอมตะนั่นเอง ซึ่งในวันนี้สิ่งที่เราจะเล่นก็คือ RPG นะครับผม RPG นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด่านนี้เราสามารถ หา Barrett ฟรีแล้วก็RPG ฟรีได้เลยนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ใครไม่มีปืนมาเล่นด่านนี้ได้ครับสนุกครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนะระวังเขายิง RPG ใส่เรา เราต้องหาก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน น่าจะอยู่บ้านนะ ตัวไปสิมึงอันเนี้ยถ้าใครทันเล่นค่าย Garena หรือว่าค่าย NC2 นะผมจำไม่ได้ว่าไอโหมด RPG เนี่ยมันมาตั้งแต่ตอนอยู่ค่าย Garena หรือ NC2 กันแน่นะที่มันจะเป็นโหมด RPG นะที่เราจะมี RPG คนละกระบอกนะครับผม แบบอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหไม่โดนไม่โดน มีข้างบนด้วยเดี๋ยว โดนตัวเองไงชิบหาย ซึ่งสมัยนั้นนะครับเราไม่ต้องใช้กล่องสุ่มเหมือนตอนนี้นะครับผมอุ้ย อะไรวะ หนีไปไหนแล้ว หนึ่งตัวผมต่อหน้าต่อตาเลยซิ โดนไหมโดนไหมเฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนไปไหมไปไหม เป็นไงละมึงเจอซึ่งสมัยก่อนนะครับโหมด RPG เนี่ยเป็นโหมดอะไรที่สนุกมากมันจะมาเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับซึ่งจะเป็นวันสงกรานต์นะจะมาเฉพาะช่วงวันสงกรานต์ ซึ่งเราจะได้ RPG คนละกระบอกนะครับหลังจากที่เราเกิดมาแล้วนะครับผม Barrett ผมไม่ค่อยสนใจนะผมสนใจ RPG โอ้ยไม่โดนไม่โดน โดนคิดว่ะมันเป็นเนินนะมันก็เลยยิงยากหน่อย เหมือนจะอยู่ตรงนี้นะ ไม่โดนว่ะ อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว หนึ่งตัวไปสิเฮ้ย หนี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 ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุนเฮ้ยเฮ้ย RPG RPG เรียบร้อยหนึ่งตัวเฮ้ยหนีหนี ไม่ทันว่ะ ก็สมัยก่อนนะครับถ้าใครโอ้โหเลือดเหลือ10ชิบหาย ถ้าใครทันเล่นนะช่วงสงกรานต์เนี่ยเลือดของเกม PointBlank เนี่ยจากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ แจ๋วอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยแม่งแบบ เท่เลยเลือดเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสนใจ Barrett ผมต้องการ RPG นะ แต่ Barrett ก็โอเคอยู่นะ แต่ผมยิงไม่แม่นไงประเด็นต้องหาเพิ่มเลือดก่อน โอ้โหกลางอากาศกูเป็นไงเป็นไง Barrett ยิงกลางอากาศ อ่ะเอาระเบิดไปกิน เอ้า อะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะมาสักทีครับผมหลังจากที่เมื่อกี้เราหลุดไปนะครับผม ไม่โดนไม่โดนมันต้องยิงอัดพื้นมันยิงอัดพื้น ไม่โดนว่ะ ไม่โดน โอ้ไม่ทันได้เก็บ RPG อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะได้เกาะอมตะเหรอไม่เอาไม่อยากได้เกาะอมตะ เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อยากได้ RPG อ่ะ โตขึ้นไปก่อน เอ้า เต็มตูดไปสิมึง สองตัวไปสิครับ อันนี้ไปไหนนี่ไปไหน เฮ้ยไปไหนวะ โอ้ไม่โดนไม่โดนสัตว์ยิงดักหน้าเลยเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหไม่โดน เอ้ากระสุนหมด หัวแตกไปซิ RPG โอเค โดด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  ยิงดักหน้ายิงดักหน้าไม่โดนครับ ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ โอ้โหโดน Barrett ยิงตายวะอุ้ย โอ้โหโดน Barrett ยิงตายวะโอ้โหโดน Barrett ยิงตายวะโอ้โหโดน Barrett ยิงตายวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย RPG ไปสิครับเรียบร้อยครับผมโดนไปสิ มันอมตะวะ เรียบร้อยไปสิจะโดดไปไหนละอีหนู ไม่โดนอ่ะไม่โดนลง อุ้ยบาเลตมาแล้วจ้า RPG ได้อยู่ได้อยู่ ไปไหนแล้ว โอ้โห เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะ เอาไปสิโอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้โดนละเฮ้ยเฮ้ย โดนละเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่ได้ปืนอ่ะโดนแย่งโดนแย่ง ไปหาก่อนหาก่อนไม่เอาไม่เอาเลือดอยากได้ RPG เอ้าได้ระเบิดเฉยเลย เอ้าไม่โดนไม่โดนไม่โดน เรียบร้อยไปสิ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนอีกแล้ว เรียบร้อยไปสิครับโอ้โหมันจริง RPG เนี่ยอย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับท่านผู้ชมสนุกครับสนุก ให้อารมณ์เหมือนแบบ เหมือน PB ในสมัยก่อนเลยนะครับเหมือนย้อนวันวานเลยเหมือนย้อนวันวานเลยครับกับการเล่นโหมด RPG หาเล่นได้ยากนะครับสำหรับโหมด RPG สมัยก่อนถ้าอยากเล่นต้องรอเทศกาลนะครับถึงจะได้เล่นแต่ตอนนี้เราสามารถเล่น RPG ได้ตลอดเลยนะ แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะอันนี้มันเป็นกิจกรรมไงคนมาเลยเล่นกันนะ ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติคนไม่ค่อยเล่นกันนะไม่รู้ว่าทำไม แต่ผมมองว่าสนุกนะ โคตรมันเลย อยู่ไหนวะ โอ้โหไม่โดนไม่โดน มาไม่อยากไปสิบาลงบาเลนะไม่สนใจหรอก เฮ้ย ตกน้ำกู เฮ้ยลืมเก็บ RPG ไม่มี RPG ก็กลก็ได้ หัวแตกไปสิ ได้แล้ว RPG โอ้โดนลัดโดนลัด อ่ะระเบิดไป นี่ไงแล้ว อะไรแล้วจะสู้กับพี่อะน้อง อุ้ย ได้ตัวหนึ่งด้วยมันอยู่ในโหมดเปลี่ยนปืนนะท่านผู้ชม มันก็เลยยิงไม่ได้ช็อตเมื่อกี้ หนึ่งตัวไปสิมึงลอยลอย เอาไปสิเอาไปสิ เราจะหายมาตาวะ กระสุนเราเหลือนัดสุดท้ายด้วยโอเคเราได้สำรองแล้วครับ เอาไว้สิ เรียบร้อยแล้ว ไม่โดนว่ะ เฮ้ยใครวะใครวะใครวะเฮ้ย ไปสิ โอ้ยหัวแตกเฮ้ยเฮ้ยหัวแตกเฉยคืออะไร หัวแตกเฉยคืออะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกือบตาย เอาไปซิ RPG อ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่โกนยิงแล้วเขา RPG กันทั้งนั้นแหละ ไม่โดนว่ะ เจอ RPG พี่ไปสิน้อง ปืนที่แรงนะพี่ขอบอก เฮ้ย RPG ละหมดอ่ะโอ้โดนแย่งโดนแย่ง โอ้ยหัวเตะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องปรุงปก ไม่โดนว่ะ นี่ไงล่ะโจรอยู่ไหนโจรไหนไอตัวที่ยิงเรา โดนเฮ้ย จบเกมครับ33ตาย11โอ้โหแม่งอย่างมัน อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ